สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็กำลังจะมารีวิวตัวละครอิกนิสเวอร์ชันใหม่นะครับซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับสามารถเผา แบบว่ายังไงดีกำแพงไฟสามารถพุ่งไปข้างหน้าได้นะครับ ในสมัยก่อนยังทำไม่ได้นะและนี่ผมก็พาเพื่อนมาด้วยนะเพื่อนสองคนนี้อิกนิสด้วยอิกนิสเหมือนกันดิ โหปืนคนละกระบอกเลยนู่นน้ำนี่ไฟนะครับ โดยก่อนอื่นนะครับอิกนิสเราจะพูดคร่าวๆก็คือขอดูหน่อยพูดตรงนี้ได้นะ ไม่มีซะด้วยเซ็งเลยไม่ อ๋อนี่ไง ก็คือม่านไฟ 10 เมตร จะคงอยู่เป็นระยะเวลา 10 วินาที เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็ว 6 เมตรต่อวินาที นานสุด 5 วินาที ขณะที่ใช้งานสามารถกดใช้ skill เพื่อหยุด ให้ศัตรูหรือ ice wall สัมผัสจะสร้างความเสียหาย 25 หน่วยหรือ 400 หน่วย และสร้างความเสียหายต่อ ice wall ต่อเนื่อง 5 หรือ 100 หน่วยต่อวินาที คงอยู่ 2 วินาที cooldown 60 นาทีนะครับ เอาง่ายๆคือตอนนี้ผมสามารถใช้ ice wall ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะมาทดสอบต่อตัวละครนะครับ โดยคนแรกที่จะโดนก็คือเพื่อนผมนั่นเอง โอเค รอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูม่านไฟกันครับ พร้อมแล้วเริ่ม ก่อนอื่นเราจะมาดูเรื่อง damage ครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนผมอยู่ที่ตอนนี้เรามีเลือดอยู่ประมาณ 500 นะครับ ไป เดี๋ยวเราจะกะระยะไว้นะครับ เดี๋ยวให้เราเขามาอยู่ตรงนี้กันเนาะ นี่นี่มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ ตอนนี้ให้เขาอยู่ตรงนี้นะ โอเคนะครับผมแล้วผมก็จะเผาแล้วนะครับ โดยผมจะกดก่อน ก่อนอื่นก็คืออยู่ระยะแค่นี้มา 3 2 1 ไป นี่นะครับ กดค้างได้ นี่ เราสามารถหยุดได้นะครับ เห็นไหม แต่ผมคิดไปเองว่าอันนี้มันดูเล็กกว่าแต่ก่อน บางมาก บางเฉียบครึ่งตัวเอง นี่นะครับ จบแล้ว แค่นี้แหละ โอ้ เร็วมาก นี่ก็คือเวลาเขากดนะครับ ดูสีจะไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ และนี่ก็คือเวลาปกติเราโดนกดนะ ซึ่งม่านไฟก็จะไปได้ระยะค่อนข้างไกลนะครับ เมื่อกี้ damage ประมาณ 25 นะครับที่ผมโดน ก็ถือว่าโอเคนะ มันก็เท่าๆกันนะครับ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูอีกรอบหนึ่งลืมเอา skill ล็อกคูณมา แต่ก่อนอื่นรอบนี้นะครับ ผมจะแบบว่าหยุดให้โดนตัวเขานะครับ คือตอนนี้เลือดเขาน่าจะเต็มแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูอีกทีนะครับว่าเลือดเขาโดนไปเท่าไหร่นะ โอเค รอบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขายิงใส่ผมก่อน มารอบนี้ผมจะอยู่ให้ครบระยะประมาณ 30 เมตร น่าจะประมาณนี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะวิ่งตามลูกไฟไปเลยแล้วกันนะ ระยะประมาณนี้ยิง skill ผมเต็มแล้วนะ ผมจะลองดูว่าถ้าโดนเผาเต็มๆจะระยะโดนสักเท่าไหร่ไป เอ้ยไม่ถึง โอ้ ไม่ถึงตัวละครนี่ไฟของผมนะเนี่ยนิดเดียวจริงๆปล่อยไปน่าจะถึงนะเมื่อกี้ระยะ 30 เมตรอะ เรียบร้อยครับหมดแล้วโอเค เดี๋ยวรอบนี้ตาเขายิงใส่ผมบ้างนะ มียังลูกไฟผมลืมเตรียมกับเขาด้วย ยังไม่มีนะโอเคมาแล้วลูกไฟ โอ้โหโอ้โหโอ้วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามไปเลยโอเค เราจะให้เขาเผาเรานะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยผมอยากรู้ว่ามันจะโดนสักเท่าไหร่ นี่เผาต่อเนื่องเลยนะ โอเคประมาณ125นะผมน่าจะประมาณ100กว่าๆ200น่าจะได้นะครับโดนไปนะถ้าโดนเต็มๆครับ โอ้โหนี่คือสุดแล้วนะเนี่ย รอบนี้ผมจะเผาให้โดนตัวเขานะครับ เผาแบบเต็มๆก็คือเราจะให้เขายืนอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะทุกคนเกาะไม่พังนะเมื่อกี้เกาะแทบไม่พังเลย รอบนี้ผมจะให้เขายืนอยู่ตรงนี้โอเคยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ รอบนี้ผมจะให้เขายืนอยู่ตรงนี้นะครับให้ยืนใกล้ตัวที่สุดเลยแล้วผมจะถามเขาว่า damage เหลือเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ พร้อมแล้วไป โอเค โดนแบบต่อเนื่องอันนี้คือโดนแบบต่อเนื่องนะทุกคนโอ๊ย โอเคเนี่ยให้เขาขยับไปหน่อยนึงให้โดนลูกไฟต่อเนื่องเลยนะ10 วิ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ damage นะก็ไม่เยอะไม่เบามากนะประมาณ100กว่าๆถึง โอเคครับผมรอบนี้เราก็จะมาทำการเผา ice wall เล่นกันนะครับผมซึ่งวันนี้ ice wall ก็ไม่จำกัดอยู่แล้วนะ นี่ ice wall ไม่จำกัดนะ โดยรอบนี้ผมเอา ice wall มาอย่างเดียวนะโดยรอบนี้ผมจะทำการเผา ice wall ก่อนครับ ซึ่งการเผา ice wall เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ รอบนี้ผมจะเผา ice wall ให้ดูก่อนครับ นี่มานี่มานี่เพื่อนโดยรอบนี้ผมจะตั้งก่อนสัก ประมาณ6ลูกนะครับ3ลูกก่อนแล้วกัน1 2โอเคประมาณนี้นะ3อันนี้คือ6ลูกนะครับ แล้วผมจะกด skill ปรับ โอ้โห ice wall ตัวเองยังเผา โอ้โหไม่แตกโอ้2ลูกคือหายเรียบ อันนี้คือ ice wall ของผมนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะให้เขา คือ ice wall เนี่ย2ชั้นแตกนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่า ice wall ของเขาจะแตกด้วยไหมมา1 2เอาใกล้ๆกันหน่อย3มา แล้วรอบนี้ผมก็จะให้เพื่อนผมตั้งด้วยเป็น6ลูกนะ เร็ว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  ice wall ตั้ง ice wall สิ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะตั้ง ice wall ประมาณ ลองดูนะครับว่าถ้าเรากดเผาตรงๆเลยเนี่ยมันจะ แตกไหม นี่คือ ice wall นะครับโอ้ย ยังมีลูกไฟติดอยู่เลยนะเนี่ย โอเคผมจะกด skill แล้วนะ เนี่ยให้เผาแบบใกล้เคียงมากที่สุดแล้วเนี่ย โอเค นี่มันก็ไม่แตกนะถ้ามุมมองผมอะ ไม่แตกหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบนี้ คือมันไม่ได้เผาตรงๆนะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะโอเค1ลูกแล้ว2ลูก อีกลูกหนึ่ง3ลูกครับผมใช่ครับผมผมจะเผาทั้งหมด6ลูกดู โดนอ้าวเฮ้ยตั้งอะไรขนาดนั้น มันเกินแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเรา โอ้เพื่อนแกล้งเราหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้เราก็จะมาทำการตั้งไอวอลคนละ3ลูกนะ1 2 3มาเพื่อนเลิกตั้งต่อสิ4 5 6 6ลูกนะครับผมมาผมกดก่อน ไปเผาทิ้งปะ มันก็ไม่เผานะดูจากทรงอ่ะมันเผาจริงปะเนี่ย เดี๋ยวเราให้เพื่อนเรายิงซ้ำอีกทีนะครับ6ลูกมันจะแตกไหม ไปแล้วเอ้ยไฟสีของเขาผมว่าเข้มนะโอ้โหหาย จริงดิ เอาจริงดิทุกคน คือผมก็งงเหมือนกันนะ มันทำไมมันไม่หายอ่ะมันน่าจะหายได้แล้วนะตามหลัก คือไอ้วอลมันน่าจะหายได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำแล้วปะคือไม่ต้องรอให้ถึง2รอบถ้า2รอบเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยนะ แล้วเรามาลองดูเผาแบบต่อเนื่องดูนะผมรอบนี้ โหมันน่าเซ็งมากเลยอ่ะเผาอย่างนี้เหรอ เอาจริงดิโอเคเดี๋ยวเราลองมาเผาแบบ3-6ลูกแบบทีเดียวเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอรอ skill ก่อนนะ1 2 3ตั้งดิเพื่อน1 2 3 3 2 1ผมจะเผาแนวเฉียงไหมนะไปโอเคเนี่ย ดูมันจะแตกมันแตกทุกคนแต่มันจะมีใครไปกดสเปซขนาดนี้ได้ทุกคนเข้าใจปะและนี่คือแนวนอนนะมันคือเผาได้ก็จริงแต่เผาแนวสกายเลอร์นะ เดี๋ยวผมให้อีกทีหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะรอบนี้ผมจะวางแนวนี้3ให้เพื่อนผม ยิง เผามาปะเห็นป่ะทุกคน คือมันไม่โดนเนี่ยมันโดนถ้าโดนมันผ่านเนี่ยบางมากอะแล้วคือเราเจาะด้วยปืนได้ไหมอ่ะ โดน2นัดก็แตกเข้าใจป่ะเนี่ยแตก2นัด ใช่เห็นป่ะเนี่ยเพื่อนผมก็ยิงแตกนี่ AK นะครับนี่เขาใช้ AK นะ คือมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะที่จะทำอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกับไนลิกันครับว่าไนลิจะช่วยได้ไหม ตอนที่ลูกไฟยิงผ่านนะครับ พร้อมแล้วไป โอเคทุกคนครับรอบนี้นะผมก็จะมาทำการแบบว่า เอาไงดีอ่ะผมก็จะทำการลองทดสอบด้วยไนลิดูนะครับหลังจากที่เอามาให้ทุกคนได้ดูแล้วนะเพราะไนลิสามารถฟื้นฟูความทนทานของไอวอลได้ครับผมก็จะทำการฟื้นฟูความทนทานของไอวอลด้วยกัน แก้ทางด้วยวิธีนี้นะครับนี่เดี๋ยวเรายิงปืนโชว์ก่อน โอเค รอบนี้ครับผมก็จะยิงใส่เขาแล้วเขาก็จะตั้งยิงลูกไฟใส่ผมนะครับโอเคเขาพร้อมแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมจะอยู่ระยะนี้นะให้เขายิงลูกไฟใส่ได้มา กดไอริ2วินาทีเป็นไงบ้าง เนี่ยเดี๋ยวเรากดตรงลูกไฟเขาเลยนะ ดูกันหน่อยสิว่าใครมันจะเป็นยังไง เฮ้ย เฮ้ยโดนเผาเกือบแตก แล้วดูลูกแรกนะครับที่วิ่งผ่านในขณะที่เกิดไม่เกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวดูนะผมยิง2ลูกนี้ เนี่ยนัดเดียวแตกเลยโอ้โห แล้วดูลูกนี้นะครับ โอเคเพื่อนมาซ้ำให้ก็จบนะครับ เฮ้ยมันก็ถือว่าโอเคนะไนลิก็สามารถแก้ทางได้นะครับ ถ้าไอย้ำว่าถ้าตัวละครมันวิ่งผ่านนะ ถ้า skill วิ่งผ่าน แต่ถ้าเขากดค้างก็ ไม่ได้ช่วยอะไรนะ เพราะว่าไนลิมันไม่ได้ฟื้นฟูเสมือนสมัยก่อนแล้ว ถ้าฟื้นฟูเหมือนสมัยก่อนก็คืออีกเรื่องครับ เฮ้ยแต่อย่างกับว่าเกาะเราก็โดนเผานะทุกคนผมคิดในใจนะ มันไม่ใช่ว่าไม่โดนเผานะ แต่ก็โดนเผาอยู่นะทุกคน ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เนี่ยเกาะ2ยังโดนเผาอยู่หน่อยๆนะ อ้าวพร้อมแล้วเหรอ งั้นก็กดรอเลยรอรอรอ มานะ ปั๊บ นี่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 เป็นไง ตั้งให้ดูเลยตรงนี้ ตรงนี้ด้วย นี่ฟื้นฟูเลือดไปนะ ผมอยากรู้ว่ามันเผาจริงไหม เฮ้ย เนี่ยทุกคนเห็นปะหนึ่ง เดี๋ยวดูนะ ผมจะยิงหนึ่งนัด แตกหนึ่งนัด สองนัด เนี่ยช้าหน่อย แต่แรกเนี่ยเห็นปะ มันไม่เป็นไรเลย คือวิธีในลีอ่ะมันก็ช่วยได้นะครับ แต่ต้องเป็นสายวิ่งไปเลยนะเนี่ย เห็นไหมเขายิงด้วย UMP นะ กว่าจะแตกเป็นไงล่ะ คือ อ๋อ ลืมไปนะครับทุกคน โทษที ในอิกนิส patch นี้ไม่สามารถทำลายเกราะได้นะครับ ต้องขอโทษด้วย ส่วนไอ้ตัวที่เป็นแบบว่าเผาเกราะเนี่ยมันเป็น skill การยิงของเพื่อนนะครับ ผมลืมไปโทษที ถ้าว่าในรี patch นี้ไม่สามารถทำลายเกราะได้นะครับผม แต่ว่าสามารถทำลาย ice wall ได้ แต่ก็ดูเหมือนจะโดน nerf กว่า patch ที่แล้วนะ คือมันทำลาย ice wall ได้จริงทุกคน แต่ว่ามันดูเหมือนว่ามันไม่ได้ทำลายได้ 100% เหมือน patch ที่แล้วนะ เดี๋ยวผมลองให้ทุกคนได้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งก่อนที่ไอ้ skill เขาจะมาถึงนะ ผมตั้งไว้ประมาณนี้ ตั้งแล้วนะ อ้าว ลืม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมตั้งปั๊บ คือมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ผมมองว่าเนี่ย การตั้งก่อนหรือหลังอย่างเงี้ย มันก็แก้ทางไม่ได้ 100% นะ เฮ้ย อันนี้มีผลอยู่หน่อยนะ เนี่ย มีผลอยู่หน่อย ผมมองว่าอิกนิส patch นี้ครับ ไม่ได้โกงอะไรเลย แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะ ผมไปรู้ความจริงมานะครับว่าอิกนิสสามารถขึ้นไปบนบ้านได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอะไรสักอย่างนะครับ แต่ข้อดีก็คืออิกนิส patch นี้สามารถเช็คคนได้นะ เดี๋ยวดูบันไดนะ ให้อยู่กลางๆนะทุกคน ให้อยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยมันวิ่งขึ้นไปได้เลย คืออย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่ามีคนนะครับ เราสามารถกดให้มันหยุดระยะนี้ได้นะ เนี่ยระยะประมาณเนี้ย เนี่ยระยะประมาณเนี้ยทุกคน คือมันหยุดได้นะ แต่มันก็ไม่ได้หมายอารมณ์ประมาณว่า เอ้ยเขาพร้อมแล้วนี่หว่า แต่เรายังไม่ได้พร้อมเลย เออ มาทุกคน เดี๋ยวเราจะหยุดให้ทุกคนได้เห็นกันอยู่ไหนนะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองทำอีกทีนะครับ มา รอบนี้ปั๊บ มาแล้วนะ ไนลิปั๊บ ไนลิปั๊บ ไนลิเอาไปเอาเข้าไปเผาเข้าไป เผาเข้าไปเป็นไงล่ะเป็นไงเนี่ยทุกคนเห็นป่ะมันเนี่ยถึงกับแตกถ้าโดนอ่ะอันนี้คืออันสุดท้ายนะ เนี่ยยังแตกง่ายเลยเห็นป่ะโดน 3-4 นัดอันนั้นนัดเดียวจบไปเลยไม่ต้องพูดมาก คือใน อย่างเมื่อกี้สามารถทำได้นะแล้วทุกคน อันเนี้ยถ้าสมมุติเรายิงอย่างเงี้ยมันก็จะทะลุบ้านไปนะครับแต่ถ้าเรายิงจากข้างบนนะ ดูนะผมจะยิงจากพื้นที่ต่างระดับบนนี้นะ ปั๊บใช่ครับผมมันเผาลงไปแล้วแต่ถ้าอยู่ด้านล่างเนี่ยเห็นปะวิ่งทะลุบ้านเลยอย่างนี้ก็เช็คได้นะครับ สามารถเช็คคนในบ้านได้ข้อดีแต่ข้อเสียก็คือ มันแบบว่าไม่ได้ทำลายเกราะหรือ damage แรงอะไรขนาดนั้นเราก็ไม่สามารถทำลาย ตัวละครอะไรต่างๆนานาได้นะครับหรืออย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าในบ้านเนี้ยมีคนเรากด skill เข้าไปเลยพุ่งเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้มาเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลอง ผมไม่ลองอะไรแล้วล่ะรอบเนี้ยแต่ว่าผมอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่า คือแล้วมันแบบว่าเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ครับและทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าแก้ทางไง ซึ่งเรื่อง damage ตัวละครแนะนำว่าน่าจะเป็นฟอร์ดกับลีออนดีที่สุดแล้วนะหรือก็เอาไนลิไปด้วยก็ได้นะเผื่อเวลาเราเจออย่างเงี้ยเราก็ตั้ง ice wall จังหวะที่เขายิงลูกไฟมาเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะ นี่นะ ฝับอย่างเงี้ยลูกไฟมันก็จะหยุดอยู่ต่อหน้าเราต่อให้ ice wall ก็จะอยู่ได้นานขึ้นประมาณ2วินาทีนี่คือช่วยได้แล้วเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย นี่ต่อให้มันหายไปก็ตามครับส่วน วิธีที่2คือเช็คบ้านเอาง่ายๆเลยเช็คตั้งแต่เนี้ยถ้าเราคิดว่าตรงนี้ เดี๋ยวเราให้ดูมุมอับของบ้านนะครับมุมอับก็คืออย่างเงี้ย เราคิดว่าตรงนี้มีคนนะครับอย่างตัวอย่างเงี้ย เราคิดว่าถ้าตรงนี้มีคนเราก็กดไปเลยครับเผาไปทั้งหมดเลย ห้องตรงนี้ตรงนี้มุมนู้นเนี่ยเดี๋ยวดูนะ เห็นปะระยะเนี่ยถ้าเราดูจากระยะลูกไฟเนี่ยก็คือปาไปเกือบครึ่งบ้าน หรือถ้าเรากลัวว่าจะมีคนอยู่ข้างบนเราก็กด อีกนิดดักไปได้เลยนะผมอันนี้เราแก้ทางได้เราก็จะมองไม่เห็นเขาเขาก็จะมองไม่เห็นเราแต่ก็มีวิธีนะผมถ้ามีคนก็จะใช้โมโคได้โอเคเดี๋ยวเราจะมาดู skill ตัวละครแก้ทางอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับก็คือสเตฟฟี่อีกตัวนึง เดี๋ยวเราไปเอาสเตฟฟี่มากันครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับ3 skill ที่ผมว่าน่าจะช่วยได้นะโดย skill ที่1ก็คือจะเป็นแบบว่าผมลืมจริงๆผมลืม1 skill นะ คือ skill ที่1ก็คือไนลิอย่างที่ทุกคนผมพูดไปก่อนหน้านั้นก็คือตั้ง ice wall เลยครับเวลาเห็น skill ในอิกนิสมานะจะหาจังหวะที่แบบว่า อิกนิสวิ่งผ่านเราไปแล้วกด skill ได้เลยอย่างนี้ช่วยได้นะ ส่วนอีกต่อมาเรื่องการ heal นะครับให้แนะนำให้เอาพวกตัวละคร สาย heal ไปเลยครับอันนี้แก้ทางได้เหมือนกัน หรือ skill ที่อย่างที่3ก็คือผมอยากรู้ว่าโจเซฟมันจะช่วยเรื่องลูกไฟได้ไหมเพราะฉะนั้นผมจะให้เขายิงใส่ผม อ่ะ ไปเอามาลูกไฟอยากรู้ว่าโจเซฟจะช่วยได้ไหม โอเค เดี๋ยวเนี่ยตอนที่เรืองแสงเนี่ยผมอยากรู้ว่าเป็นไง เฮ้ย ทุกคนดู เมื่อกี้โจเซฟไม่มีผล จริงดิ ตอนที่เกิด 10 วินาทีคือโจเซฟไม่มีผลนะ แม้แต่ damage ก็ไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวเรารออีกรอบนะทุกคน ผมอยากรู้ว่ามันได้จริงเหรอ โจเซฟไม่มีผลต่อการแบบว่าเลือดลดอะไรอย่างนี้จริงเหรอ คือเมื่อกี้โจเซฟไม่มีผลเลยนะ ตอนที่ผมวิ่งไปตอนลูกไฟอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้เขาแบบว่าหยุดลูกไฟต่อหน้าต่อตาผมเลย เดี๋ยวผมวิ่งตามลูกไฟเลยรอบเนี้ย คือโจเซฟแก้ทางเกือบทุกตัวได้จริงเหรอเนี่ย A124 ก็ไปแล้ว อะไรก็ไปหมดแล้วนะ คือ skill นี้มัน 45 วิเข้าของเขาก็น่าจะได้ใกล้ได้นะ ถ้าเขาได้เขาจะยิงใส่ผม เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูก่อนว่าได้ยัง โอเค ได้แล้ว มา ตั้งมา เนี่ยทุกคนดูนะ นี่คือผมกดเผาแล้วนะ ในช่วงโจเซฟเรืองแสง คือตอนที่โจเซฟเรืองแสงอ่ะ เราไม่โดน damage ทุกคน ดีว่ะโจเซฟ โอ้โห งานนี้ เราไม่ตายนะครับผม ถ้าโจเซฟเรืองแสงอยู่ เมื่อกี้ damage ไม่เป็นอะไรเลย อันนี้คือที่โดน damage เนี่ยคือหลังจากโจเซฟเรืองแสงแล้วนะ เดี๋ยวอีกรอบทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ทำให้ดูอีกรอบนึง อันนี้อาจจะเห็นภาพไม่ชัด เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนึงนะ คือถ้าอย่างนี้จริงอ่ะ โจเซฟก็จะเป็นตัวละครที่ไม่แทบจะไม่มีตัวไหนแก้ทางได้เลยนะเนี่ย สุดมากเลยอ่ะ ถ้าโจเซฟอย่างนั้นจริงอ่ะ เฮ้ย คุณจะโกงเงินไปแล้วนะ แต่ที่ผมมองว่าโจเซฟมันแก้ได้ เพราะว่าการเผาของอิกนิสมันติดระยะเวลาไงทุกคน จำได้ไหมมันติดประมาณ2วิ3วิใช่ปะ คือต่อให้แบบว่าการเผามันเราวิ่งโดนเผาไปแล้วมันก็ยังไม่มีผลไง รอบนี้ผมจะทำให้ดู อัพ นี่นะ ดูนะ ในร่างเรืองแสงทุกคน เนี่ย เห็นปะ เนี่ย แต่พอเราวิ่งออกมาแล้วโจอิกนิสมันยังติดอยู่เลยนะ เนี่ยผมวิ่งผ่านไป ผมว่าเป็นเพราะส่วนที่อิกนิสยังเผาต่อเนื่องเนี่ยแหละครับ เลยทำให้ไม่มีผลนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะรอให้โจเซฟแบบว่าหมดไปก่อน คือผมอยากรู้ว่าสเตฟฟี่มันจะช่วย ice wall ได้ไหม คือสเตฟฟี่วงไฟมันไม่สามารถทำได้ใช่ไหมล่ะ เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ผมอยากรู้ว่า ice wall ของแบบว่า skill ของอิกนิสกับสเตฟฟี่เนี่ย อันไหนมันจะช่วยได้นะครับ อาจจะช่วยลด damage ทำให้ ice wall พังช้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะตั้ง ice wall ดักไว้เลย ตั้ง ice wall ไว้สัก2ลูกหน้าหลังนะครับ ให้มันห่างระยะเวลา2วิแล้วกดสเตฟฟี่ พร้อมยังเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวไปเอา คือเท่ากับว่า พร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วนะ ไปรอบนี้มา ตั้ง ice wall หนึ่งกดสเตฟฟี่ด้านหลังอ้าวเขาอยู่ด้านหน้าเหรอ งั้นเอานี้ไป นี่นะครับ วงติดวงสเตฟฟี่นิดนึงนะ อยากรู้ว่าสเตฟฟี่ช่วยได้ไหม ไม่ช่วยนะทุกคนดูดิ คือมันยังแตกอยู่เลยอะ ถ้าว่าสเตฟฟี่ไม่ได้ช่วยอะไรเรื่องการพังของอิกนิสเลยนะครับ งั้นก็ไร้ประโยชน์นะครับผม ไม่ได้ไร้ประโยชน์อะไร 100%หรอกนะ ตามหลักก็คือช่วยลดการระเบิดได้อะไรได้ แล้วก็ผมมองว่าการส่วนเรื่องการพัง ice wall สกายเลอร์ดีกว่าเยอะ มันอยู่ได้นานกว่านะครับผม แต่ถ้าเรื่องเช็คบ้านเนี่ย อันนี้คือให้อิกนิสไปเช็คได้นะ อย่างเงี้ยระยะอย่างเงี้ย คือพุ่งกดทีเดียวนี่คือไปทั้งบ้านนะครับ รู้แล้วว่ามีใครอยู่ตรงไหนบ้าง เท่ากับว่าสกายเลอร์ดีกว่าอิกนิสนะครับผม แต่ถ้าอยากรู้ว่าระหว่างสกายเลอร์กับอิกนิสอันไหนเผาได้ดีกว่าก็ต้องเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีนะ ให้เป็นแบบว่าช็อตเด็ดๆให้ทุกคนได้ดูกัน มา พร้อมแล้วไป โอเค มา ice wall ตั้งตรงนี้กดสกิปปี้ ice wall เผาอยู่นะ ทุกคนดูนะ แตกครับผม เป็นไง มันก็แตกอยู่ดีนี่ขนาดอยู่ในวงสเตฟฟี่นะเนี่ย ถ้าว่าไม่มีผลอะไรนะครับผม bye รอบนี้ bye bye เลยครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye ครับ